น้องมาอาบน้ำตัดขนสั้นนะคะ แต่ว่าน้องน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับขี้ตากับตรงจมูกนะอ่าเดี๋ยวพี่ช่างดูให้ว่า ตอนเอาขี้ตาออกแล้วอ่ะน้องจะเป็นขี้ตากัดไหม เพราะส่วนใหญ่หากขี้ตากลังแบบนี้มันจะเป็นรอยแดงๆตามขอบตานะ ตามขอบตาที่เป็นขี้ตากลังนั่นแหละเขาเรียกว่าขี้ตากัด เพราะว่าตรงนี้จะมีแบคทีเรียสะสมอยู่เยอะ ถ้าหากเราไม่เช็ดออก มันจะทำให้กินเข้าไปโดนผิวเนื้อได้นะคะ เยี่ยมมาดูกัน ดู ดูสิคะ
เสร็จแล้วนะคะ น้องแมวมาอาบน้ำตัดขนสั้นนะคะ นี่เลยนะ หลังจากที่อาบน้ำตัดขนนะ แล้วก็นี่เลยเห็นหน้าน้องไหม หน้าน้องนะคะ ตรงขอบตาน้องแต่จะแดงๆนะคะ เกิดจากขี้ตากลางนะคะ ยังไงเจ้าของช่วยเช็ดขี้ตาให้ด้วยนะ น้องน่าจะห่วงหน้าด้วยแหละนะคะ น้องก็ไม่ยอมเป่าให้เป่าหน้านะคะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะคะ บ้านได้